รุ่นรุ่นของวัยรุ่นห้าบาท
มันคือบ่เห่า ว้ายหมาไม่เห่า
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องพีพีครับผมอีกเช่นเคยนะครับ
ยา ทำไมหมาไม่เห่า
ไม่รู้
เอ้าบาดอีเหมือนตอนวะ อย่าทำ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องพีพีครับผมนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องพีพีครับผมนะครับ
เริ่ม เริ่มมันแย่งเลยนะ
เนี่ย
แต่ไม่มีความตาขดำทำงาน
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องพีครับผมนะครับ ชื่ออะไรครับ
เพื่อนเล่นเหรอบอก
อย่าต่อยนะ ผมเคยบอกว่าผมจะบ่ต่อยกัน
ไปกินชาเขียวเพื่อพาไปกินชาเขียวร้านนี้ แต่ว่าร้านมันน้อยๆดอก
ทุกคนครับแบบผมอยากกินส้มตำมากๆเลยนะครับ อยากอยากกินส้มตำฝีมือปุ้มปุ้ย
ไม่ตามให้กิน
อืมโอ้ยยังที่ตายนี่
ก็จะพาเพชรไปกินตำอันนี้
มาตั้งไกล กิน
เอา
มามาตั้งไกลว่าจะมากินตำบักหุ่งไม่ผู้สาวตำให้กิน ผิดแผน
เพชรบอกบอกปุ่มเนาะเพชรบอกปุ่มบ่ผิด
ผิดปุ่มผิด
เป็นบ่คือผิด
ปุ่มผิด
เพชรบอกบอกปุ่มผิดปุ่มก็เลยบอกผิดอ่ะ
ผิดผล
อ๋อป้า
กินไตอ่ะ
อืม ชาเขียว
อืมบ่กินโอ้เลือด
กินข้าวไง
เลือดไปแล้วเลือดแล้ว
เพชรจะกินข้าวกับหยัง ไม่รู้มีข้าวได้อยู่บ้านลุงเนาะ
อันว่างอย่างมันอันปุ๋ยเนาะ
เออ
เลือดออก อันยอง อันยองฮาชิโย
ค่ะ
อืม
อือ
ครับ
เจ็บ
น้อยจะมาถึงให้มันนั้น ที่นี่ร้านไหนครับปุ้ม
ที่นี่ร้านไม้ม้วน ไม้ม้วนบ้านม่วงนะคะทุกคน
ไปกินข้าวกันครับอยากให้ตำบักหุ่งกินให้ ให้ตำบักหุ่งให้กินก็บ่ตำ
โอ้ยแค่เขาจะรู้ไว้ว่าฝีมือกูมันแสบขนาดนี้ก็จะโปรโมทให้หรอเขาจะมาสอบด่ากันกินไหม
เนาะ
อร่อยไหมคะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บอกคือผู้ใหญ่บ้าน <laughs> บอกคือผู้เฒ่าเบา
แซ่บดีแซ่บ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 
โอ้
เบิ่งเนี่ย
เรียกให้ซาก
เบิ่งเนี่ย
โอ้ได้ ไม่ไหวแล้วกิน
ร้านคาเฟ่ข้างร้านทองของมันม่วง ใช่ไหมร้านคาเฟ่ข้างมันม่วงข้างร้านทองมันม่วงใช่ไหม
ใช่ร้านทองมีสองร้านอีกร้านหนึ่งอยู่นู่น
โอ้
หน้าตลาดสด
ใช่หน้าตลาดสดอยากบอกอยู่อยากบอกอะไร เพชรรอ เขาขึ้นมา ไป เอ้ยเราจะไปไหนกันเนี่ย
แล้ว
ป้าเขาจับตัวหน่อยเร็ว
แล้วตัวสั่ง
เร็วเขาจับแขนหน่อยเร็ว ทำไมไม่
มันเราแต่สั่งใส่เพชร
ทำไมไม่อ่ะ ปางขอต้อยหน่อย
พี่ไม่รักเด้ออย่าทำแบบนั้นอย่าปีนตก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 
ปางขอต้อยหน่อยเร็ว
ไม่ตกหรอก ไม่ตกหรอกได้ยังไงมันจะตกไงตึง
ขอต้อยหน่อยได้ไหมอะ
ยิ้มก่อนยิ้มใส่กล้องก่อนยิ้มใส่กล้องก่อนทีนึงเร็วๆจริงจ้ะ
ปางเออทำไมอ่ะ ปางไม่ให้ต้อยเลยเหรอ
เล่นตัว ไม่เล่นตัวมันอย่าปีน
โอ้ยดัก <laughs> กลับแล้วนะ
ดูดูอย่าเพิ่ง บอก bye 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 พี่ก่อน
บ๊ายบายก่อนเอ้าทำไมไม่อ่ะ
แล้วมันยิงแล้วสูงอูทำครับมันมีน้อยอันนี้ รองเท้าไปไหนบอกไปไหน
เขาต้อยไม่ได้บออ่ะ ทำไมไม่อ่ะ
นี่มันมันเริ่มพูดด้วยแล้วแสดงว่ามันจะเล่นเลย
เนี่ย
บอกว่าไม่บอกว่าไม่อยู่แต่มันก็ยังพูดด้วยอยู่
เขาต้อยหน่อยได้ไหม เขาต้อยหน่อย บาง บางไม่ต้อยเลย บาง ขอต้อยหน่อยเร็ว เฮ้ย
ให้พี่ต้อยหน่อยพี่จะกลับแล้วนะ บ๊ายบายหน่อยข้างนั้นนะ
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย กลับแล้วไปแล้ว กลับแล้วบ๊ายบาย กลับแล้วนะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ
ไหนมา
นานนั่นแล้วแล้ว
ทำไมปุ้มไม่ได้จะไปไหนเอาเป๋าให้ทำไม
เขาเขาไม่มีเขาไม่ได้ลืมอะไร
ลืมอะไรไหม
ไม่ ปางกลับแล้วนะ ปาง กลับแล้วเด้อ
อย่าไปหาของตะอูดเด้อหันเด้อเราหายเด้อแล้วก็บอกเออยังไม่ละได้ไหม
บาย บายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กลับบ้านกันแล้วนะครับทุกคน
I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised when I found out I'd fallen for you. I didn't wanna believe my feelings for you. I didn't wanna believe that I could lose you. If I told you just how I felt. But I can't help it, I'm falling for you, and I can't quit it, 'cause I'm stuck on you. And it might be pathetic and you might be skeptical, but I just want to be with you. Please tell me, boy, can you get a clue or come through? 'Cause I just want to be with you. I'm scared of telling you how I feel. Maybe it's better if I just try to conceal.
มาชื่ออะไรทำไมไม่ใส่รองเท้า
โอ้ยใส่รองเท้ามันยางว่าซั่นนะ
เนี่ย
เดี๋ยวขี่ว่านำทางหมดเนี่ย แม่ไปให้พรไหม
มามามาเฮ้ยนั่งก่อน นั่งลงเลย เออ นั่งลงกันน่ารักนั่งลง นั่งลงอย่าเล่นด้วย นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนมานี่นี่เล่นมามัน มัน นั่งก่อน นั่ง นั่งลง นั่งลง โอ้ยบักหมาคุณไปให้แม่เป็นยังอ่ะหืมขั้นยังอ่ะขั้นยัง
ไปไปไป
รองเท้าก็ไม่ใส่
ไปไปมามามา
เฮ้
มา
สี
มาพี่มาพี่เออมา
คุณเฮ้
เออบ่ด่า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 เอาง่ามาพุ่งไปทิมนะลูกเอ้ย
โอเคครับ
เก็บเอาหอบอันชุ่มไปทิม
คิดยังไงล่ะ
ต้นตัวไล่ผมเจ้าฮักได้แล้ว
โอ้ยเก็บผักจ้อยเพิ่นเพิ่นเอาต้องมาไปเสียบ
เสียบจังได้ผมว่าฮับบ่ได้หันเนาะ
โอ้ยมันมัน
มันก็ควักลงหลดตัว
หักคอรอเนาะโอ้ยหาเอ้ยคนมาสิไว้มันใหญ่อยู่สิปง
ทำไมแม่
ต้นไม้ดอกไม้แม่มัน
ไปพุ่นไปให้พี่เออมันแล้วให้พี่แล้วให้พี่ มา มามาอุ้ม ไปเล่น ไปเล่น มาเล่นกัน
แต่ว่า
มองนิ่งเลย สวัสดีครับมา นี่น้อง น้องไส้ละ มา มา มามาพี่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 ไม่เล่นอ่อมตัวพี่อีกแล้วมา โอ้ยบัก หายเหียนเลย งั้น วันวันวัน วันอะ วันมึงอย่าไปไล่ไกลมึงคือที่เก่งแค่มึงไล่ไกลกูตีมึงเด้ ไปแม่ ไป วันวัน กลับเนี่ย มาแม่ มา มา หุ่นเออพี่ลาเอาน้ำมันไป ไป ไปแม่ มา มา เออมึนสม มา โอ้บักหมาใจเยอะ อ่ะ ยินมามาน่ะ ว่านคนว่าน
ทำไมแก้วนี้ มันว่ามันไปอยู่ดอกว่ามันลดความร้อนมันละลาย
คุณแม่ของฉันกลับมาตัวหนึ่ง พูดแล้วเนาะ หูเพื่อ ครับคลิปนี้ถ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคน วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันเกิดของผมเองนะครับ อยากได้ของขวัญวันเกิดนะครับ จากทุกคนเลยนะครับ เพียงแค่ทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เอาอีกแล้วมั้ง ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ลาด้วยนะครับ ลาช่องพีพีครับผมเร็วๆ
อืมช่องบีบีนะครับ
นะครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย